จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมปลอมตัวเป็นผู้หญิง ชื่อว่าลูซี่ แล้วแกล้งไปขอผลของคนใน Blox Fruits จะมาดูกันว่าคนใน Blox Fruits เงียนขนาดไหน สวัสดีตอนนี้อยู่กับซูซี่เองนะคะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <coughs> คือวันนี้พี่ก็จะมาปลอมตัวเป็นเพศเมียนะครับผมเพื่อที่จะไปหลอกไอ้พวกเด็กกระโปรงที่ว่ามัน พี่ก็จะไม่รู้นะครับว่าเจอคนไทยตอนไหนนะครับ แต่ว่าคือตอนนี้เป็นเวลา 13:56 น.ซึ่ง วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่พี่ก็ วันที่3มีนาซึ่งโรงเรียนพี่ปิดเทอมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบางคนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปิดเทอมหรือยัง ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาแกล้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่พี่ลองก่อนที่พี่จะมาอัดคลิปนะครับ พี่เนี่ยหาเซิร์ฟประมาณ8ล้านเซิร์ฟแล้วนะ คือเจอแต่แบบว่ายังไงอ่ะเจอแต่แบบว่าคนอังกฤษนะไม่เจอแบบคนไทยเลยนะ แต่เซิร์ฟนี้พี่ว่าน่าจะมีนะผมเพราะชื่อมันก็ดูแบบเนี่ย KFC อะไรเนี่ยโอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอละสวัสดีค่ะ มีคนไทยไหมคะสวัสดีค่ะมีคนไทยไหมคะ เฮ้ยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบกูจะขอผลแม่งเลยกูได้ฟรีด้วยสวัสดีค่ะมีคนไทยไหมคะ คือ ว่า หนู อยากได้ผลอะค่ะ คือว่าหนูอยากได้ผลแล้วเอ้ยเฮียแต่กูแม่งว่าไม่เนียนเลยดูชื่อกูดิเฮียชื่อแม่งไม่เหมือนผู้ชายเลย พอจะสุ่ม ให้ได้ไหมคะเอาเฮ้ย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 หนีกูไปไหนวะจะสุ่มให้ได้ไหมคะ เอ้ยนี่มานี่มานี่ไอ้เหี้ยเอ้ยมาสนใจแต่การสู้อะคุณดู ดูเหมือนว่าแผนเราจะไม่ได้ผลนะคือว่าไอ้เหี้ยนี่มันแบบว่ามันไม่ขี้นะผมถือว่าเราต้องปล่อยผ่านไปนะแต่ว่าพี่ก็ไม่อยากย้ายเซิร์ฟนะเพราะว่านานๆทีเนี่ยจะเจอคนไทยนะครับไหนๆก็ไหนๆแหละ มึงรู้ตัวตนที่แท้จริงของกูใช่ไหม ไปแล้ว อย่าทำซูลูซี่นะอย่าทำลูซี่ ลูซี่นี่แล้วลูซี่ลูซี่กลัวปล่อยลูซี่ไปเถอะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ่าฮะกูงงเหมือนกันนะฮะ งงกันดิงงกันดิงงมึงควายมิสเตอร์บีส คะเอาเฮียกูพิมพ์ผิดมิสเตอร์บีสคะช่างแม่งเถอะ มิสเตอร์บีสคะ สุ่มผลให้ได้ไหมคะ นี่ กู อะไรนี่เฮียนั่นมันรู้ตัวตนที่แท้จริงของกู เอาเฮ้ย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 ทำไมเป็นงี้อ่ะเฮียมิสเตอร์บีสใครกันวะไอสัตว์กูบล็อกแม่งเลยไหมเนี่ยเฮ้ยมันจะสุ่มให้กูไหมมิสเตอร์บีส มิสเตอร์เอาเฮียกูลืมมิสเตอร์บีสกะ สุ่มผล ให้หน่อยค่ะมาไอสัตว์ มา เอาไอ้เหี้ยนี่กดส้นตีนนะทุกคนพี่ว่า พวกเหี้ยนี่มันไม่หลงกลหรอกเพราะว่ามันมีพี่เป็นเพื่อนอ๋อไอ้เหี้ยนี่คือมันจะเอาไง คือมึงจะอะไร1-1ไอสัตว์ท้ากู1-1ไงไม่รู้ซะแล้วว่าน้องซูซี่คนนี้เขาคือใคร เขาคือคนที่เก่งที่สุดในโลก น้องซูซี่มาแล้วน้องซูซี่คือคนที่เก่งที่สุดในโลก นี่ปึ๊บนี่ครับคนดูอาจจะงงนะว่าซูซี่เนี่ย เก่งหรือเปล่าแต่วันนี้ซูซี่ก็จะทำให้ทุกคนดูนะเอาเหี้ยหนีไปไหน มึงบังอาจไม่สุ่มผลให้กู ไอ้เหี้ยมึงงงอะไรงงดิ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  งงดิโอ้ บอกแล้วแล้วเขาซูซี่นะเก่งที่สุดในโลกคือจริงๆพี่ก็ไม่อยากรังแกพวกมันหรอกครับแต่ว่าพี่ทนไม่ได้นะคือมันไม่สุ่มผลในพี่เองนะคือมันโง่หรืออะไรคือจริงๆพี่ก็ไม่อยากรังแกพวกมันหรอกครับแต่ว่าพี่ทนไม่ได้นะคือมันไม่สุ่มผลมันโง่หรือว่าอะไรไม่สุ่มผลในกู แล้วเธอ ไอ้ห่าเสือนี่ด้วยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ปลอมตัวแม่งแล้ว กูไม่ปลอมตัวแล้วกูเผยผ้าแท้ เผยท่าแท้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหน นี่อ่ะ เอาเป็นว่า เซิร์ฟนี้พี่ก็แบบว่า มันไม่มีใครสุ่มผลให้นะครับแต่ว่าพี่น่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับเพราะว่าแบบว่ารู้สึกปลอมตัวเป็นไอเฮียซูซี่ลูกี้ลูกี้ลูแก่นะคือแบบว่าเหนื่อยจานแล้วนะแต่ว่าพี่ว่าพี่เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะครับผมพอดีแบบอิ่มแล้วค่าหัวอิ่มแล้วคือมันไม่ฟังกูไง โอเคเดี๋ยวตัดตอนไปเปลี่ยนเซิร์ฟเลยแล้วกันนะคะซูซี่ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
One hour later.
ดูเหมือนว่าซูซี่จะเจอคนไทยแล้วนะครับ นี่เอาไทยรันมากูขอพิมพ์เลยแล้วกันในนี้มีคนไทยไหมค่ะในนี้มีคนไทยไหมคะเฮียอันนี้เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ย what the fuck what the fuck เฮ้ย what the fuck โอ้เฮียอะไรเนี่ย กูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ ในนี้มีคนไทยอ๋อเฮียเอ้ย ไทยไหมคะนี่มันต้องพิมพ์อย่างนี้นะครับนี้มีคนไทยไหมคะมีครับ เฮ้ยโอ๊ยอุ้ยหิวจัดหิวจัดเฮียนี่ สุ่ม สุ่มผลให้ได้ไหมคะโอ้เต็มเลยเต็มเลย เฮียไอเด็กกระโปงนี่ กูต้องพิมพ์อันนี้ดีนะ สุ่มผลให้หน่อยได้ไหมคะ เพิ่งซื้อรหัสมาค่ะ นี่อุ้ยพวกเฮียนี่หิวจัด คนดูพวกเฮียนี่หิวจัดพวกเฮียนี่หิวจัดไปลงไม่เรียนไอ้เฮีย ไม่ลงไม่เรียนนะพวกมึงนี่เฮียเด็กกระโปกไอ้อันนี้คือเฮียอะไรวะนะกูงงอ่ะ นี่มันจะสุ่มให้ไม่มีเงิน อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ถ้าสุ่มให้จะยอมเป็นแฟนเลยค่ะ นี่อุ๊ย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  อุ๊ยมันจะหิวปะวะไอ้พวกไทยแลนด์อะไรนี่เฮีย คนดูว่ามันจะหิวไหม คนดูว่ามันจะหิวไหมอุ้ยเฮียกูงงว่ามันจะหิวไหมเนี่ยไอ้สัตว์มันจะหิวไหมมันจะหิวไหมโอ้กูไม่ได้พิมพ์แบบนั้นอีกแล้วไอ้เฮีย ถ้า สุ่ม ต้องทำเสียงสุสิถ้าสุ่มให้จะยอม เป็น แฟนกันนี่ไอ้เฮียพวกมึงต้องหิวบ้างแล้วไอ้เฮีย สัตว์นรกเอาไหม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  ไอ้เฮียแม่งไม่ตอบกูเลยสัตว์พวกเฮียนี่แม่งเอาเฮียนี่ไอ้เฮียนี่ใครอีกแล้วเนี่ยโอ้โหเดินมาเป็นว่อนๆเลยมันจะมีใครสุ่มให้กูบ้างโอ้โหมันไม่ค่อยแบบว่าหิวกันเลยพวกเฮียเนี่ย โอ้อะไรวะโอ้ มันไม่หิวกันเลยอะไรวะไอ้เฮียเด็กกระโปงโอ้โห โอเคคนดูถือว่าพี่ย้ายเซิร์ฟเลยกันนะเซิร์ฟต่อไปเป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้วไอ้เฮียคือแม่งมันไม่หิวกันอะกูไม่ไหวละกูขอแบบว่านี่เลยกันเปิดท่าแท้โอเคคนดูเดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟต่อไปเลยแล้วกันแค่นี้แน่
1 hour later.
<laughs> ทุกคนครับคือตอนนี้ผมหาเซิร์ฟไม่เจอนะมันหาเซิร์ฟคนไทยไม่เจอนะเพราะตอนนี้มันบ่าย 2นะผมซึ่ง คลิปก็จบเพียงเท่านี้แหละครับเมื่อประเทศไทยคนดีนะไม่มีคนเงียบนะครับผม คลิปก็จบเพียงเท่านี้แหละครับเมื่อประเทศไทยคนดีนะไม่มีคนเงียบนะครับผมถือว่าประเทศไทยนี่แม่งเด็กดีจริง
ไอ้หน้าหี
ดีจริงๆนะครับผมก็ขอให้เป็นแบบนี้ต่อไปคือพี่จะบอกนะครับว่า คือในโปรแกรมอัดพี่ตอนเนี้ยมัน มาครึ่งชั่วโมงแล้วนะมันอัดมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะซึ่ง กูหามา1,888,000 รอบแล้วคือมันไปเจอจริงๆ
ภเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ
นะ ก็คือมันบ่าย 2นะผมทีแรกก็บ่ายไอ้อะไรวะบ่ายประมาณบ่ายโมงเนาะตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วคือพี่หาไม่เจอนะครับผมนี่พี่พิมพ์ไปอย่างเงี้ยเซิร์ฟนี้มีคนไหนไหมคะนะมันก็ไม่มีหรือว่ามันมีแต่มันไม่ตอบกูนะคือพี่ก็อยากรู้นะครับว่าคนไทยเนี่ยแม่งคนดีหรือเปล่านะแต่ตอนนี้พี่พิสูจน์แล้วนะครับว่าคนไทยเนี่ยแม่งคนดีจริงๆนะ หรือว่ามันมีแต่เด็กกระโปรงเล่นวะ โอเค มันอาจจะมีแต่เด็กกระโปรงเล่นนะครับคงไม่มีพวกขี้เกียจหรอกนะผมก็เกมนี้ถือว่าคุณภาพสังคมดีนะผมมั้งนะเฮียก็คือคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับผมก็มีแค่นั้นแหละไอ้เฮียคลิปไม่มีเฮียอะไรเลยนะก็ใครชอบอยากให้มี EP ต่อไปนะบอกได้นะเพราะว่า EP ต่อไปก็คงจะอัดอีกทีก็ตอนปิดเทอมแล้วนะครับพวกเด็กกระโปรงก็น่าจะปิดเทอมกันแล้วพี่ก็อาจจะเจอบ้างนะสำหรับคลิปวันนี้เจอกันใหม่บ๊ายบาย see ya แค่นี้แหละโอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย ไปละจบว้า